คำถามสุดท้ายก็คือพี่โทนี่จะกลับมาเมืองไทยไหมครับ
ครับ
เพราะว่าคนในกลุ่มเนี่ยอยากทำพี่โทนี่ครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับกลับแน่ครับแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยบอก นะครับ
อ่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง
เออ
Director Silapachai หรือจะเป็นแผนลับพาทักษิณกลับบ้าน น้ำเสียงของโทนี่ต่อธรรมนัส ดูรอมชอมรักษาน้ำใจลูกน้องเก่า จนทำให้เพื่อนธนาธรโพสต์เฟซบุ๊กชี้ว่านี่คืออภิมหาดีลที่จะเกิดขึ้นจริงในอนาคต ทักษิณประกาศลั่นกลับไทยแน่สื่อออนไลน์สายตรงปั่นกระแสจนสาวกเพื่อไทยเชื่อว่าทักษิณจะกลับมากู้วิกฤตโควิดในเร็ววันนี้ จริงๆแล้วต้นตอของข่าวนี้หลุดมาจากปากโทนี่หรือทักษิณชินวัตรแค่สั้นๆในเวทีแคร์คลับเฮาส์แคร์ทอล์ก ตอนโทนี่สอนน้อง ตอนนั้นตัวแทนกลุ่มขอคืนไม่ได้ขอทานชิงถามโทนี่ว่า จะกลับมาเมื่อไหร่ทุกคนคิดถึงมาก ซึ่งโทนี่ก็ตอบว่ากลับแน่แต่เมื่อไหร่ค่อยบอก นับแต่เกิดรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทักษิณได้กลับมากราบแผ่นดินเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังไปลี้ภัยอยู่ที่อังกฤษนานถึง หนึ่ง ปี ห้า เดือน หลังจากนั้นไม่นาน ทักษิณต้องหนีออกจากเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง สิบกว่าปีที่ผ่านมามีข่าวทักษิณจะกลับบ้านนับครั้งไม่ถ้วน รวมถึงข่าวลือเรื่องอภิมหาดีลไม่รู้กี่ครั้งกี่หนจนกองเชียร์ทักษิณบางคนถอดใจหันไปเชียร์ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแทน การกลับมาของทักษิณในนามของโทนี่เมื่อต้นปีนี้ ก็เป็นการวางแผนของกลุ่มแคร์ที่ต้องการ rebrand เจ้าพ่อประชานิยมให้กลับมาอยู่ในใจเยาวชน ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ในปีที่เจ็ดของพลเอกประยุทธ์โชคร้ายต้องมาเจอกับโควิดเปรียบเสมือนสงครามโรคระบาด ที่ต่างจากไข้หวัดนก ซึ่งรัฐไทยไม่มีประสบการณ์มาก่อน ทักษิณมองว่าจุดอ่อนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือเป็นตัวแทนพรรคข้าราชการหรือรัฐราชการรวมศูนย์ซึ่งการตั้งสบคแก้วิกฤตโควิดก็มาจากหลักคิดของอดีตนายทหารใหญ่ การรวมศูนย์แบบนี้เป็นการบริหารงานแบบโบราณ บริหารสมัยนี้ไม่รวมศูนย์อยู่ไหนก็ประชุมได้หาข้อยุติได้ต้องวางแผนให้ชัดเจน ดักปัญหาล่วงหน้าไม่ใช่วิ่งตามปัญหาวันนี้นายกคิดยังไงก็ไม่มีใครกล้าแย้ง ล้อมด้วยหมอรักษาโรคทั้งๆที่จริงต้องมีหมอระบาดวิทยานี่คือข้อวิจารณ์จากโทนี่ โทนี่รู้ว่าช่วงนี้เป็นขาลงของพลเอกประยุทธ์และองคาพยพจึงพูดประโยคนี้ออกมา ผมคิดว่าท่านควรจะตรวจฮอร์โมนผู้ชายอายุมากอารมณ์เปลี่ยนผมว่ามันสวิง มิหนำซ้ำโทนี่ขยี้ซ้ำว่า empathy เป็น keyword ที่สำคัญมากสำหรับนักการเมือง ถ้าไม่รู้จัก empathy เสียเวลาทั้งตัวเองและประเทศคำว่า empathy หมายถึงความตระหนักในความรู้สึกความต้องการและความกังวลของผู้อื่น ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์เสียท่าที่สื่อสารผิดพลาดใช้คำว่านะจ๊ะผิดที่ผิดเวลาจึงเจอโซเชียลกระหน่ำว่าเป็นผู้นำการเมืองไม่มีหัวใจ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทีมงานกลุ่มแคร์ไม่อยากขยายเรื่องนี้มากนักเมื่อมีคนถามว่าตอนนี้ร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐเขาเคยอยู่กับทักษิณมาก่อนมองก้าวย่างของคุณธรรมนัสอย่างไร โทนี่ตอบว่ารู้จักกันครับไม่เคยทำงานร่วมกันนอกจากตอนนั้นทราบว่าเขามาอยู่พรรคเพื่อไทยช่วงหนึ่งเห็นเขามีความมุ่งมั่นทางการเมืองอยากเติบโตทางการเมืองตอนที่ออกไปอยู่พรรคพลังประชารัฐ ผมก็ทราบว่าท่านออกไปอยู่พรรคพลังประชารัฐวันนี้ก็ได้เป็นเลขาธิการพรรค เป็นเรื่องภายในของพรรคพลังประชารัฐจะไปวิจารณ์เขาไม่ได้พรรคพลังประชารัฐอาจจะมองว่า เขาเป็นคนใจถึงเลือกตั้งล่วงหน้าอาจต้องใช้เงินใช้ทองบางพรรคก็ต้องเร่งหาเงินหาทองเตรียมใช้เต็มที่มันไม่ดีกับประเทศอยากบอกน้องว่าอย่าไปทำแบบนั้นใช้นโยบายดีกว่า แต่ทีมงานกลุ่มแคร์ตัดคำพูดของโทนี่ออกไปประโยคหนึ่งคือเพื่อที่จะเป็นนักการเมืองที่ดีมีอนาคตที่ดี ฟังดูเหมือนทักษิณยังมีเยื่อใยไมตรีกับอดีตนายทหารดังคนนี้ พูดตรงๆโทนี่รุ่นพี่เตรียมทหารสิบสอนน้องร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเตรียมทหารรุ่นยี่สิบห้าให้เอาชนะใจประชาชนที่นโยบายแล้วจะเป็นนักการเมืองที่ดี สาวกเพื่อไทยได้ฟังพี่โทนี่พูดถึงธรรมนัสอาจจะรู้สึกผิดหวังเพราะอยากได้ยินโทนี่เย้ยหยันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเหมือนที่โทนี่เคยพูดถึงบิ๊กป้อมและบิ๊กตู่ ท่าทีของโทนี่แบบนี้จึงไปสอดรับกับภาพทักษิณกราบแผ่นดินในเพจของเยาวชนปลดแอกที่ประเมินค่าของโทนี่และพรรคเพื่อไทยแค่นักเลือกตั้งไม่มุ่งหวังปฏิรูปสถาบัน น้ำเสียงของโทนี่ต่อธรรมนัสดูรอมชอมรักษาน้ำใจลูกน้องเก่าทำให้เพื่อนธนาธรโพสต์เฟซบุ๊กชี้ว่านี่คืออภิมหาดีลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหมายถึงเป็นเรื่องใหญ่ที่จะนำเอาทักษิณกลับบ้าน เราต้องรอดูกันนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงตามที่ได้มีการวิเคราะห์ข่าวดังกล่าวหรือเปล่า Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ